อีก2วินะครับ1วิ พึบโอเคผม <laughs> นี่
หนึ่งตัว สองตัว สามตัวไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์ไททันสามตัวเดี๋ยวมึงเจอกีก้ากูนะกลับไปเอากีก้าแป๊บหนึ่งท้าทายอำนาจมืดอย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวมึงได้เจอ
นี่ฮะตัวฆ่าไททันของจริงฮะกีก้านะครับผมใครว่ากีก้าเล่นไม่มันนะครับดูนะครับผม นี่โอ้โห โหดมากไล่กัดเลยดิเดินกัดเลยครับผมคิริโตะนักดาบสีดำไปเลยโอ้โหเว่งวิ่งหนีอย่างเดียวเลย โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ AonglyTV นะผมนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Ark Mobile Brutal กันอีกเช่นเคยนะผมนะโอเคตอนนี้เรามาถึง EP ที่ 22 แล้วนะครับผมโอเคก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันมานะครับ โอเคครับซึ่ง part เมื่อก่อนนะครับผมนะ part ที่ 21 นะครับเราไปจับกีก้าตัวเมียกันมาใช่ไหมนะครับผมนะนี่พี่ก็ได้ทำห้องไปที่เรียบร้อยแล้วผมพี่จะผสมมี2ตัวนี้นะครับผมนะให้มันเอาลูกมาแบบโหดเหี้ยมเลยโหดร้ายทารุณนะครับผมนะนี่ ตัวผู้ก็จะเป็นเลเวล550นะครับ stat ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม damage 640นะครับผมเลือดเกือบ 20,000นะครับส่วนตัวเมียก็จะเป็นเลเวล636นะครับ damage ก็อยู่ที่800นะครับผมนะเลือดอยู่ที่ 26,600นะครับผมนะโอเคเหมือนจะ โหดอยู่พอตัวละมั้งนะครับผม <laughs> พี่ก็ไม่เคยจับตัวเลเวลโหดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ โอเคเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาน้องๆครับมาผสมพันธุ์ใน2ตัวนี้กันนะครับผมนะซึ่งเป็นตัวเมียกับตัวผู้นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องซื้อ ฟีโรโมนมาก่อนนะครับผมนะ60 ember นะครับซึ่ง ember นี่พี่ก็ได้ปั๊มมาจากถ้ำพิษแล้วก็ถ้ำเยตินะครับผมโอเคในการแลก artifact มันก็จะได้มาทีละ10นะครับโอ้ซึ่งจะหายากพอสมควรนี่ซึ่งจะเป็นฟีโรโมนอันนี้นะผมเป็นสีแดงนะครับจะเป็นฟีโรโมนของ สัตว์กินเนื้อนะครับผมโอเคซื้อมาเลย60 ember นะครับผมนะแล้วก็เราต้องเหลือ ember ไว้ซื้อไอ้นี่ด้วยนะครับผมนี่ ไหนวะ นะครับซึ่งเป็นโต๊ะ kibble นะครับโต๊ะทำอาหารนะครับผมนะ เพราะว่าลูกกีก้ามันเกิดมาเนี่ยมันจะ อยากกิน kibble นั่นอยากกิน kibble นี่นะครับผมนะพี่ก็ไม่สามารถหาให้มันได้นะครับเพราะว่าแต่ละตัวที่มันอยากกินคือโอ้โหมันอย่างปั่นฮะอย่างปั่นนะครับผมโอเคนี่วางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนะเขาจะให้มา200คะแนนนะครับผมแล้วก็ แลก kibble มาเลยนะครับผมนะ kibble ละ50คะแนนนะครับซึ่ง พอๆเลยเหลือๆเลยนะผมนะเหลือผมเหลือ ember อยู่เท่าไหร่เนี่ยผมมีฟีโรโมนอยู่แล้วโอเค นี่ฟีโรโมนก็60 ember เหลือ ember อยู่9อันนะครับโอเคครับเห็นเขาบอกว่าเราต้องใส่ ฟีโรโมนให้กับตัวเมียนะผมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอปิดประตูไว้ก่อนนะครับ แล้วมันก็ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5นะผมนะจะ6 โมงเช้าแล้วนะผมนะโอเคของเกม Ark Mobile นะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมพันธุ์กันเลยดีกว่านะผมนะโอเคตัวแรก ขั้นแรกเราต้องใช้ฟีโรโมนนะครับผมนะที่เราซื้อมานะครับผมโอเคนี่เป็นสีแดงครับใส่ให้ตัวเมียนะครับผม โอเคใส่ไปเลยครับกดrestore USE item เนี่ยนะครับผมนะเนี่ยกดไปแล้วเขาก็จะเปิด ไอ้นี่เลยนะผมนะ enable vending นะครับผมแล้วไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับตอนนี้เขาก็กำลังจะผสมพันธุ์กันแล้วนะผมมาโอเคทำไมไม่ผสม อุ้ยลืมอ่านประตูฮะโอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการเปิดenable wandering หรือเปล่า ของตัวผู้นะผมนะโอเคเปิดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะผสมพันธุ์นะผมนี่ นะครับ โอ้โห จะทำให้อะไรวะเราจะได้ โอกาสรับสัตว์กลายพันธุ์นะผมนะ ประมาณ3 คูณ 3นะผมนะ มันเขียนว่าอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจผมไม่เคยผสมพันธุ์สัตว์นะผมนะโอเคนี่ เดี๋ยวรอเขาไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอมาเต็มร้อยนะครับผม จะเต็มยังเนี่ยขึ้นแล้วผม80 90ก็ผม เดี๋ยวไข่มันออกมานะผมเราต้องกดเก็บไปเลยนะผมนะในการใช้ฟีโรโมนนี่มันจะดีมากเลยนะผมนะเราไม่ต้องใช้แอร์ในการฟักนะครับแล้วก็ลดระยะเวลาของการเป็นออกเป็นตัวนะครับผมนะโอเคเอามันจะไปไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องปิดนี่นะครับผมปิดไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเดินหนีฮะ นี่ข้อดีของฟีโรโมนฮะเราไม่ต้องใช้แอร์ในการฟักนะครับ ส่วนใครไม่มีฟีโรโมนเนี่ยเราก็ต้อง ใช้แอร์นะผมประมาณ6อันละมั้งนะครับพี่ก็ขี้เกียจสร้างนะครับพี่ก็เอาฟีโรโมนมาใช้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราเอาไข่เขาออกมากันนะครับผม นี่ผมจะมาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่เราห้ามกด eat นะผมในการเอาไข่เขาออกมานะครับนี่มันจะเขียนว่า2ตัวเลยนะครับผมนะจากกีก้าของเรากับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเคเราต้องกด drop นะครับนี่กด drop อย่ากด eat นะครับกด eat คือกินนะครับจะหายไปเลยนะครับไข่เนี่ย โอเคกด drop ออกมาฮะนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม นี่คือไข่ฮะจะฟักในอีก30 นาทีนะครับ เนี่ย โอ้โหว่าไง CEO CEO นี่เดินไหลไปเลยนะจะไปกินไข่เหรอเนี่ยดูอยู่กับหมีไหมครับผมให้ไข่มันอยู่กับหมีไหมนี่ โอเคนะครับผมนะ เนี่ย ส่วนผมเนี่ยได้เตรียมอาหารมาแล้วนะผมนะในเครื่องเผาไว้ดีนะครับผมนะเผาอาหารเนี่ย เราต้องใช้เนื้อสุกในการเลี้ยงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ เห็นเขาบอกมาต้องใช้เนื้อสุกในการเลี้ยงมันถึงจะไม่ตายนะครับผมนะ ถ้าเป็นสัตว์ปกติเนี่ยตัวอื่นจะไม่ใช่กีก้าจะใช้เนื้อดิบก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอเขา ฟักไข่ออกมาเป็นตัวก่อนนะครับ เนื่องจากว่าลูกกีก้าเนี่ยเขาจะกินเยอะเอามากๆเลยนะครับผมนะเราต้องหาเนื้อให้เขาก่อนนะครับก่อนเขาจะเกิดนะครับผม กินในแบบที่ว่าแบบโอ้โหพีทอีทแหลกนี่แบบถึงก็ต้องชิดซ้ายฮะถ้าเจอกีก้านะครับผมนะ แบบไอ้นี่มันกินแหลกมากฮะไอ้ กีก้าเนี่ยครับลูกกีก้าเนี่ยนะครับเราต้องไปหาเนื้อให้เขาก่อนนะครับผมโอเค นี่เตรียมเนื้อไว้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเนื้อไม่พอนะผมนี่ผมเตรียมเนื้อแบบโคตรเยอะนะครับผมนะ มันจะได้โตมาไวๆไงนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มเนื้อก่อนแล้วกันนะครับ นี่กัดไปเลยฮะโคตรโหดครับตัวเนี้ย โอ้โหสุดยอดฮะอันนี้ภาพสวยมากโอ้โหตรงนี้คือเป็นแบบวิวสวยมากผมชอบมากนะครับผมเริ่มชอบที่นี่แล้วนะครับ นี่ที่ใกล้ๆแบบเสาเขียวนะครับผมนะ <laughs> สวยจริงนะครับ โอเคผมตอนนี้ไข่ก็กำลังจะฟักแล้วนะผมนะพักอะไรล่ะครับ <laughs> สำเนียงอะไรให้เราเนี่ยทำการ save ไว้ก่อนดีกว่านะผมนะก่อนที่ไข่มันจะออกมาเป็นตัวนะครับเพราะว่าเราอาจจะได้ลูกแฝดหรือว่าลูกผู้หญิงหรือว่าลูกผู้ชายเนี่ยเราสามารถ resave เลือกได้นะผมนะแต่โหมดออนไลน์นี่ไม่ได้นะครับผมนะจะออกเป็นตัวอะไรก็ช่างนะผมเอาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ save ไว้ก่อนเลยดีกว่านะวิธี save ก็คือกดเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็กดไปที่ manual save นะผมนะที่หนึ่งนะครับแล้วก็กดออกจากเกมนะครับ โอเค สอน save เลยด้วยกันนะครับผมนะ โอเคครับ นี่กดไปที่ Play Ark นะผมแล้วก็กดไปที่ Manual Save Data นะผมนะแล้วก็จะมีคำว่า Save นะครับผมให้ save อันแรกนะครับผมนะ save ไว้เลยนะครับผมโอเค นี่โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมนะ ว่าเราจะได้ลูกกีก้า เป็นลูกแฝดหรือว่าลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนะครับผมนะโอเค <laughs> ถ้าได้แฝดก็เหมือนจะดีนะแต่ว่าผมน่าจะเลี้ยงไหวหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคฮะ นี่ มาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะรอเขาเกิดเลยนะครับเหลืออีก30วินะครับผมเตรียมเนื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะโอเคมันกินแหลกกินจุแน่นอนฮะไอตัวนี้ <laughs> เลี้ยงยากนิดนึงนะครับผมนะ อาจจะเลี้ยงยากพอๆกับกิฟฟินเลยละมั้งใช่ไหมไม่ใช่ดิกิฟฟินเนี่ยเลี้ยงเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมนะกว่ามันจะตื่นนะครับไม่ใช่กว่ามันจะ ตัวใหญ่ขี่ได้นะผมนะใช่หรือเปล่าน้องๆกิฟฟินนะเลี้ยงยากมากนะครับ แต่กีก้าน่าจะเลี้ยงยากรองลงมานะครับสัตว์ตัวอื่นน่าจะไม่ยากนะครับ โอเค อีก2วินะครับ1วิ พึบโอเคผม <laughs> นี่กดเคลมเลยฮะกดเคลมในทันทีโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อใส่เข้ากินครับปิด Enable Wandering หรือเปล่าโอเคปิดไปแล้วนะครับผมใส่เนื้อสุกไปก่อนนะครับผม ผมจะใส่เนื้อสุกไปนะครับ ให้เขากินนะครับผมโอเคอีก36นาทีเนี่ย ผมได้เป็นตัวอะไรผมได้เป็นตัวเมียอ๋อโอเค นี่หรือจะเอาตัวนี้ดีหรือจะเอาลูกแฝดดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ resave เอาดูไหมนะครับ โหค่า stat ก็เหมือนแม่มันเลยได้แม่มันเต็มๆนะครับไอ้นี่ <laughs> ดูหน้ามันดูหน้ามันผมจะเอาตัวนี้เลยหรือเปล่านะครับน้องๆหรือว่าเอาลูกแฝดดีนะครับ ลูกแฝดก็ดีอย่างหนึ่งนะผมนะ2ตัวไงออกทีเดียวได้2ตัวเลยนะครับ นี่แม่มันเหมือนแม่มันเป๊ะเลยเนี่ย ไอตัวนี้เหมือนแม่มันเป๊ะเลยนะครับผมเนี่ยมันกินจุมากเนื้อโอ้โหจะหมดแล้วครับเนื้อน่อง กินเยอะชิบหายเลยนี่ เฮ้ย นะครับ <laughs> เฮ้ยมันเหมือนแม่มันเลย นี่นะครับผม หรือถ้าผม resave เนี่ยมันจะได้แบบ stat ดีกว่านี้ไหมเดี๋ยวลองดูไหมโอเคเดี๋ยวลองดูครับผมจะ save ตัวนี้ไว้ก่อนครับ ที่จริงผมก็อยากได้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะผมมาเดี๋ยวผม save ตัวนี้ไว้ก่อน โอเคครับ ตัวนี้ก็น่ารักดีนะครับผม <laughs> ตัวมันอ้วนๆเหมือนไก่นะครับโอเคผมจะ save ไว้อันที่2นะครับผมนะนี่แล้วก็ restore ไปอันแรกนะครับ restore ไปแล้วก็เราจะกลับไปเป็นไข่เหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วเราก็จะรอฟักนะครับผม รอก่อนฮะมือถือค่อนข้างจะ ช้าๆนิดนึงนะครับผม ไม่รู้เลี้ยงนานหรือเปล่านะครับมันจะถึงจะโตไวนะครับ ไม่รู้มันโตไวหรือโตช้านะครับผม <laughs> น่าจะโตช้าเหมือนกัน นี่ รอครับผมอีก30วิฮะ ไอตัวนี้เราจะได้แบบไหนกันนะครับผม มันจะได้ไม่เหมือนกันนะผมในการ resave แต่ละครั้งนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยนะครับ นี่ โอเคฮะเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้เลือด 26,000ละมั้งนะครับผมนะเหมือนแม่มันเป๊ะเลยนะครับ damage ก็ให้มาที่495นะครับไอตัวเมื่อกี้ โอเค อีก6วิฮะ มาเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม ฮึบโอเคอ้าวเหมือนแม่มันเป๊ะเลยเฮ้ยมึงจะไปไหน เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหมันวิ่งไปแล้วควันเลยนะครับผมควันเลยทันทีนี่ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนห้ามวิ่งห้ามวิ่ง โหเหมือนกันเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองอีกทีนึงนะครับโอเคผมอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่มันออกมานะครับผมนะผมจะเลี้ยงเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่เราสามารถใส่เนื้อไปได้เลยอุ้ยใส่เนื้อดิบไปแล้วนะครับผมจะใส่เนื้อสุกดีกว่านะผมเพราะว่ามันให้ค่าอาหารเยอะนะครับผมกลัวมันตายนะครับ นี่ทำไมมันกดไม่ดูไม่ได้วะนี่ค่าอาหารมันจะขึ้นเยอะนะครับผมนะถ้าให้เนื้อน่องแบบเผานะครับผม เนี่ยแต่รอมันกินก่อน <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่ดูหน้ามันดูหน้ามัน <laughs> หน้าแบบเล็กๆนะครับผมนะตัวเล็กมาก เอ้ยตัวเล็กหรือตัวใหญ่วะ มันตัวเท่างัวเลยนะครับผม เฮ้ยมันตัวไวอยู่นะมันตัวไวอยู่นะ มันตัวไวอยู่ครับน้องๆเดี๋ยวดูเทียบกับคนดิเฮ้ยเหมือนงัวเลยตัวเท่างัวเลยนะผมนะประมาณนี้นะครับผมจะเทียบกับคนนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือสามารถขี่ได้เลยหรือเปล่านะผมนะ <laughs> น่ารักดีนะครับ นี่ เฮ้ย ไอเด็กกระโปง ไอเด็กกระโปงเอ้ยเบบี้จิกาโนซอรัส นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่เนื้อสุกไปให้เขารัวๆเลยนะครับผม มันยังไม่หมดนะ <laughs> หรือถ้ามีลูกอมเนี่ยมันจะทำให้โตไวหรือเปล่านะครับผมลูกอมไหนไหนไหนลูกอม นี่นะครับผม อันนี้น่าจะทำให้โตไวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ หรือซื้อมาเลยดีวะนะครับ <laughs> หรือซื้อลูกอมมาให้เขาเลยดีไหมนะครับผมนะเหลือ9 Ember เดี๋ยวผมจะซื้อลูกอมเลยแล้วกันนะครับ ลูกอมนี่เหมือนจะทำให้โตไวนะครับผม หรือว่าอันนี้หรือเปล่า อันนี้คูณ10อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเพิ่มความตัวเร็วคูณ10นะครับ <laughs> ไม่รู้แฮะเดี๋ยวเอาลูกอมมาเลยแล้วกันนะครับผมนะนี่อันหนึ่งนะครับ อ๋อมันจะเป็นแบบถ้าเราซื้อลูกอมคูณ10อันนั้นมันจะขึ้นมาให้10อันนะครับผมโอเคใส่ลูกอมเข้าไป <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเนื้อน่องสุกก่อนครับผม เดี๋ยวเอาเนื้อน่องสุกมาให้ยัดให้มันก่อนเนี่ย30อันนะครับ ผมจะเลี้ยงเป็นเนื้อสุกเลี้ยงโคตรแปลกนะครับผมนะ <laughs> เลี้ยงแปลกกว่าชาวบ้านเขานะครับผมนี่ เป็นไงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะเฝ้ามันไปเรื่อยๆนะครับผม ฮึบ เอ้าแล้วเป็นสีม่วงเลยเมื่อกี้เป็นสีแดงกลายเป็นสีม่วง ผมว่าสีม่วงก็สวยนะครับผมจะผสมกันไปเรื่อยนี่แหละครับสีม่วงสีแดงนะครับ ผสมมั่วๆไปนะครับผม โอเคฮะตอนนี้มันก็ ตัวประมาณ 5% นะ <laughs> อันที่เสียงนี่เป็นอะไรเนี่ย คือผมกินข้าวผมหิวข้าวมากเลยอ่ะ อันนี้ข้าวเที่ยงพี่นะครับผมน้องกินข้าวเที่ยงกันหรือยังฮะ ต้องขอโทษขอไปหิวข้าวครับผม <laughs> โอเคมากินข้าวด้วยกันครับน้องๆอันนี้พี่ว่ามันอาจจะโตช้ามากเลยนะครับ โอเคครับนะนี่มันโตขึ้นมาประมาณนี้มันก็จะขึ้นแบบข้อความอะไรวะเนี่ยมันให้เดินเล่นหรือเปล่านะผมนะเดี๋ยวผมจะทำการ นี่เป่าให้เข้าตามมาก่อนนะครับ เดินตามมาดิ ตามมาดิเฮ้ย มันต้องการเดินเล่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ หรือต้องการให้ผมลูบหัวหรือเปล่านะครับผมโอ้เม่งมุดเข้ามาในตัวผมโอ้ มันต้องการเดินเล่นครับผมนี่มันจะขึ้นมา 4% ข้างล่างนะครับ แล้วต่อไปมันก็อยากกิน kibble ไอ้นุกนี่นะครับนี่ไอ้นุกนี่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำการอุ้ยเก็บไข่ไอ้นุกนี่แหละครับผมนะ แล้วก็มาทำ kibble ให้มันกินนะครับโอเคครับผมตอนนี้เขาก็โตได้ถึง 14.4% แล้วผมตอนนี้เขาก็อยากกิน kibble นะครับ แต่ว่า <laughs> ไอ้นุกตัวนี้มันไม่ไข่ครับมันอยากกิน kibble นุกไอ้นี่แหละครับผม เนี่ยอยากกินกันซะแล้วนะมึงนะไอ้เด็กนี่ เดี๋ยวมันก็ได้กินนะครับผมโอเคเขาอยากกิน kibble พาราดอนแล้วก็ให้เขากินไปนะครับโดยการผมจะไปซื้อที่นี่เลยนะครับ นี่ เราสามารถซื้อโต๊ะอันนี้ได้ใน25 Ember นะครับผมโอเคEmber ก็หาได้จากถ้ำเยติเหมือนเดิมนะครับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับต้องอดทนฟาร์มนิดนึงนะครับผม เล่นยากนิดนึงนะ <laughs> เฮ้ยนี่ โอเค โซนตัวผีละ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอเคน่าจะอันนี้นะครับผมโอเคซื้อมาเลยนะครับผม ก็จะได้เป็น3อันนะครับเดี๋ยวให้เขากินกันนะครับผม อุ้ยไม่ใช่เราต้องป้อนเขานี่หว่านะครับนี่เอามาหน้าอย่างนี้นะผมแล้วก็กดค้างไปที่ kibble นะครับ นี่โอเคเขาก็จะกินแล้วนะครับผมนะคราวหน้าเป็น โอ้โห kibble อะไรเนี่ยเพอร์ซี่อะไรเนี่ยเพอร์ซี่อะไรสักอย่างนะครับ แต่ kibble นี่ผมขอใส่อันนี้ไว้ก่อนนะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันเน่านะครับผม เฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้โอ้ของเต็ม โอ้ของเยอะมากฮะแบบเต็มเลยนะครับมีแต่เนื้อเลยนะครับผมกักตุนไว้เนี่ยนะครับผม โคตรเยอะนะครับ นี่ใส่ไปครับผม kibble ได้อีกประมาณ30นาทีเขาก็อยากกิน kibble เพอร์ซี่อะไรสักอย่างแล้วนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เจ้ากีก้าของผมก็ได้ตัวเป็นแบบโอ้โห วิ่งตัวโคตรใหญ่นะครับผมนะก็มีศพผมนอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมฆ่าตัวตายนะครับผมนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้โหกว่ามันจะเต็มฮะมันหิว kibble อีกแล้ว kibble ไทรเซราทอปนะครับผมแต่มันคงไม่ได้กินแล้วล่ะนะครับแต่ว่า มันโตแล้วนะผมแต่อีปินเสือกไม่เต็มนะครับผมโอ้โหเลี้ยงยังไงให้อีปินมันไม่เต็มวะเนี่ย ซึ่งผมนอนบ่อยมากฮะ มันเลยอีปินไม่เต็มนะครับเพราะผมต้องทำอะไรหลายๆอย่างไงนี่ขึ้น100แล้วไม่รู้ว่ามันจะรอให้อีปินมันเต็มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมรอดูก่อนนะครับผมเผื่อจะขึ้นเต็ม100นี่ขี่ได้เลยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ เอามีแต่เนื้อสุกทั้งนั้นเลยครับผมเลี้ยงนะผมมันตายนะครับผมถ้าเนื้อดิบอาจจะโตไวกว่านี้นะครับ นี่เลือดก็จะให้มาที่ 34,000 เลยนะครับ damage ก็500เลยนะครับอ้าว โอเคครับผมตอนนี้เราก็สามารถขี่ได้แล้วนะผมมันเต็ม100แล้วนะครับ ซึ่ง imprint มันไม่เต็มนะครับผมมันได้แค่นี้นะผมเลี้ยงได้แค่นี้เฉยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราใส่อานกันดินะครับเลือด 30,000 เลยนะโคตรเยอะนะครับผม แต่เลือดพ่อแม่มัน 20,000 เองนะครับ 20,000 เองนะครับผมนี่ใส่ไปเลย โอเค โอ้โหบวกเลือดมา 86% แล้วก็ damage ที่ 16 แล้วก็อะไรเนี่ยอะไรไม่รู้นะครับที่ 16% ถ้ามันติอีปินมันเต็ม100มันจะเป็น 30% นะครับผมเลือดมันก็จะให้มาที่ 100% นะครับ เนี่ย โห สีแดงเลยนะ กูอยากลองแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวออกข้างนอกเลย แล้วไปหาอะไรท่านกันดีกว่านะ อยากเจอว่ะนะครับผม โหเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาจนโตเลยผมเลี้ยงประมาณ2 วันในชีวิตจริงเลยนะครับผมอัดตั้งแต่ วันนู้นนะครับผมก็เลยทำคลิป เนี่ยปลูกผักลงด้วยนะครับจะได้แบบ ลงแบบไม่ขาดสายไงนี่จะกินโคตรเยอะนะครับผมบอกเลย นี่เป็นไง พี่บอกแล้วน้องๆต้องปลูกผักครับไม่ต้องกินเนื้อหรอกเนี่ยโอ้โหได้แบบโคตรเยอะเลยนะครับนี่เป็นไงกินผักไหมมึงอ่ะนะครับผม เฮ้ยผมลืมเอาเนื้อไอเนื้อสุกไปเก็บอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาเนื้อสุกไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวไปเจอไททันกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะปิดดิเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหเป้ง นะครับปิดใส่หน้าผมเฉยเลย
เฮ้ย1ตัว2ตัว3ตัวไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์ไททัน3ตัวเดี๋ยวมึงเจอกีก้ากูนะกลับไปเอากีก้าแป๊บหนึ่งท้าทายอำนาจมืดอย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวมึงได้เจอ
มาก็ผมเจอนะฮะไอ้2ตัวนี้ อัพเวลก่อนเลยกันฟาร์มมาเมื่อกี้นี่โอ้โห700 damage ผมก็อยากลองอยู่เหมือนกันมา ไปเลยกีก้านะครับไททันตัวแรกนะครับผม เจอกันหน่อยนะครับผม เปิดเลยนี่กัดไส้กัดพุงข้างในกัดที่ 5,000 ฮะโอ้โห กัดโคตรแรง กัดโคตรแรงเลยโอ้ถ้าเวลมันอัพนี่สุดมากอ้าวแต่ท่านติดบั๊กฮะโอเค มันติดบั๊กหินนะครับมันสวนเราไม่ได้นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากโคตรตึงนะครับผมโอ้โหกัดทีละ 5,000 นะดูดิ ถึงไหม 5,000 นะทีละ 5,000 นะ ไม่น่าถึงฮะน่าจะเป็นประมาณ4,000 นะครับผมนะ 4,000 3,000 อะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โหแต่เลือด 200,000 เหลือ 80,000 แล้วครับ นี่ฮะตัวฆ่าไททันของจริงฮะกีก้านะครับผมใครว่ากีก้าเล่นไม่มันนะครับดูนะครับผม นี่โอ้โห โหดมากไล่กัดเลยดิเดินกัดเลยครับผม มา เป้าหมายในวันนี้คือ3ตัวนะครับผมเพราะว่าเห็น3ตัวนะครับ ฮึบโอเคเหลือ 2,000 นะเราต้องลาดนะครับผมเพราะว่าเราต้องการเวลนะครับ อุ้ยแป๊บนึง โอ้ตกตรงน้ำพอดีนะครับผม จะไปไหนเรา จะไปไหนเราจะไปไหนเรา อุ้ยทำไมยิงไม่เข้าเลย โหยิงไม่เข้าเลยฮะอย่างนี้ต้องเจอไอ้นี่หน่อยแล้ว ดาบ สังหาร คิริโตะนักดาบสีดำ ฟันหางฟันหาง100 เดียวเองโอ้โห กว่ามันจะตายฮะ ตายไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปฆ่าไททันอีกตัวกันครับผมมาแล้วผมตัวที่2ฮะเดี๋ยวผมจะบวกไปเลยแล้วกันกัดแม่งเลยโอ้โหตัวเมื่อกี้ฆ่าโคตรยากฮะ <laughs> เฮ้ยต้องวิ่งตามมันครับผม นี่โอ้โหมันสวนได้ว่ะทีนี้มันไม่บั๊กครับมันไม่บั๊กนี่จัดมาเลยสวนได้ก็ไม่กลัวนะครับ ใส่แม่งเลยเลือดผมเหลือเยอะนะครับ นี่ กัดไปเลยฮะ เหลือเลือดประมาณ 7-8 หมื่นมันก็จะหนีเราแล้วนะครับผม นี่โหกัดแรงมาก แป๊บเดียวเหลือ 80,000 นะ เอาหนีแล้วหนีแล้วนะครับ นี่กีก้าเราวิ่งทันอยู่ฮะ โอเคเหลือ 50,000 ครับผม โอ้ยกระตุกมาก กระตุกจริง นี่ 20,000 แล้วฮะ 10,000 ครับผม เหลือ 5,000 เหลือ 2,000 โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งฟันมันเลยแล้วกัน โอ้วิ่งเร็วมาก หยุดก่อนนะมึงหยุดก่อนหยุดก่อนจะฟันจะฟันฟันดิเฮ้ย เฮ้ยไม่ฟันเรา ฟันมันดิ โอ้โหกว่าจะฆ่ามันได้ฮะเอาติดหินเฉย เล็งเป้ามึงเล็งอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไปแหละโอ้โหเว้ง บินเอาไททันโอโมอาข้างหลังผมฮะเดี๋ยววิ่งไปหากีก้าก่อนจุดนี้อันตรายมากนะครับ โอเคโอ้โหเวลแทบไม่ขึ้นนะฮะ เวลตอนนี้ผม77นะครับผมโอ้โหศพมัน ดูศพมันดิ เฮ้ย เวลแทบไม่ขึ้นนะครับ นี่ศพมันอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ตัวที่3มันหายไปไหนแล้วนะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวต้องตามหาตัวที่3แล้วผมเห็น3ตัวไง จะฆ่าทีเดียวเลยนะครับผม โอ้ยติดหิน ชอบติดหินมากกับตัวมัน เฮ้ย โอ้ยสะบัดเฉยเลยโอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แหละนะครับผมเพราะว่ากีก้าตัวที่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไททันตัวที่3เนี่ยมันหาไม่เจอนะครับผมมันไปไหนไม่รู้นะครับผมน่าเสียดายมากนะครับผมเดินเลาะหมดแล้วนะผมแต่ก็ไม่เจอนะครับเหมือนมันจะบั๊กนะครับผมก็งงเหมือนกันมันเกิดทีเดียว3ตัวเฮ้ยอะไรวะนะเป็นไปได้ยังไงนะครับแต่ถ้าผมขี่กีก้าไปตอนนั้นก็คือโอ้โห คงจะได้แบบซัดกันแล้วนะผม3ตัวนะพี่ว่าพี่เอาอยู่แน่นอนนะผมสบายสบายเลยนะครับ นี่ โอ้ โหนี่ครับผมลูกกีก้านะน้องๆน้องๆขอกันมาหลาย part ไงแต่ว่าผสมลูกกีก้าหน่อยนะครับนี่เป็นไงพี่ก็ผสมให้เรียบร้อยแล้วนะผม นี่เลือดเขาก็อยู่ที่ 34,000 ครับ damage ก็800เลยนะผม up แต่ damage นะครับ โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แหละนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับนี่กีก้าตัวสีแดงแจ่มเลยนะครับผม